ชาวราศีสิงห์เดือนนี้พบเจอกับอะไร ผลประโยชน์ล้วนๆเลยยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เดือนนี้คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการทำมาหากินผลประโยชน์โอกาสช่องทางในเรื่องของการประกอบธุรกิจต่างๆนะ
อืม อืม ครับอืม
ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานชัดเจนเลยค่ะว่าเดือนนี้คุณจะคุณจะโดดเด่นในเรื่องของงานที่เกี่ยวพันในเรื่องของการเจรจา
ครับ
การต่อรองการเป็นนายหน้า
อืม
การเข้าไปพูดคุยนะคะหรือการงานที่เกี่ยวกับการเป็นตัวกลางต่างๆซึ่งคุณจะมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ในการเชื่อมโยงระหว่างองค์กรแต่ละองค์กรด้วย
อืม อ๋อแสดงว่างานที่เป็นเซลล์
ใช่ค่ะ
ในหน้าจะโดดเด่นอืมครับผม
อ่า ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เดือนนี้หรือใครที่แบบหันผันตนเองมางานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการค้าขายก็ได้นะ
โอ้
ถ้าคิดอยากจะค้าขายทำธุรกิจในเดือนนี้คุณอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการใช้คำพูดที่ดี
อืม
พูดจาดีเชิญชวนลูกค้าต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะทำให้คุณมีผลประโยชน์ ในเรื่องของการทำธุรกิจได้ดีมากยิ่งขึ้น
อื
เนาะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ก็มีช่องทางมีรายได้เกิดขึ้น
มครับผม อืม
ค่อยๆเก็บค่อยๆออมไม่จำเป็นจะต้องได้ครั้งเดียวตูมเดียวเยอะๆนะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่อยๆทำค่อยๆพัฒนาแล้วต่อไปในอนาคตมันจะงอกเงยเอง
อืม โอ้ครับผม
นะ อ่าชัดเจนเลยค่ะถ้านั้นถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็เขาเรียกว่าคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษถ้าคุณได้ทำงานที่เกี่ยวพันกับการเป็นนายหน้าที่อาจารย์โอมกล่าว
โอ้ครับ
นะส่วนในเรื่องของการเงินก็ถือว่าคุณจะได้เก็บได้ออมแล้วก็ค่อยๆเขาเรียกว่าหาช่องทางรายได้หลายช่องทางเกิดขึ้น
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักค่ะชัดเจนว่าเอื้อกันนะอ่าถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าใครที่เป็นโสดอยู่แล้วก็อาจจะได้เจอคนที่อ่าหนึ่งถ้าเป็นคนรักอาจจะเป็นวัยที่ทำงานแล้วมีรายได้แล้วสามารถ
อืม อืม
support ได้นะคะชี้ช่องทางทำธุรกิจร่วมกันก็เป็นได้นะถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าจุนเจือซึ่งกันและกันหรืออาจกำลังคิดวางแผนเรื่องการทำธุรกิจการค้าร่วมกันเพื่อที่จะวางแผนการเก็บออมเงินร่วมกันกับคนรักนั่นเองค่ะ
อืม อืมแสดงว่าราศีสิงห์นี่เน้นกิจกรรมเน้นสังคม
อ่า
พบปะทีมกลุ่มนะหันหน้าหากันนะ
ใช่ค่ะ ใช่